รื่องการจัดการภัยพิบัติ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็การบริหารจัดการน้ำที่เป็นขีดขีดจุดๆเนี่ยค่ะ บางทีรัฐบาลทำได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วยังไม่ได้ทำอะไรต่อ มันก็เว้นช่องว่างไว้นะคะ ก็ลองเข้าไปอ่านดู มันมีหลายฟังก์ชันนะคะ แล้วก็มีหลายประเด็น แล้วก็หลายเรื่องด้วย ตัวนี้เปิดนะคะ ให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ ไปทำคอนเทนต์ท่านก็ได้นะคะอ่ะต่อมานะคะ เวลาเราทำข่าวเราไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้องทำแล้วจบไปใช่ไหมคะ การดึงคนเข้ามาเป็นเครือข่าย ดึงคนเข้ามามีส่วนร่วม ก็คือบทบาทของไทย พี บี เอส จริงๆแล้วที่ยกบทบาทไทย พี บี เอส เพราะจริงๆแล้วพวกเราก็ได้เงินมาจากภาษีเหล้าและบุหรี่ค่ะ เราก็ต้องทำเรื่องที่คนจะต้องยอมรับว่าเราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่ว่าการทำแบบนี้เราก็ทำจากหัวใจนะคะ เพราะว่านิตยารักเรื่องการทำข่าวภัยพิบัติแล้วก็เรื่องน้ำก็เลยจัดเวทีฟอรัมเนี่ยค่ะ ทางทีม The Active จัดเวทีฟอรัม นิตยาเป็นผู้ดำเนินรายการ เพื่อที่จะมีทางออกและข้อเสนอในคอนเทนต์ของท่านนะคะ การใส่ทางออกและข้อเสนอเนี่ยค่ะ ในในคอนเทนต์ของท่าน ในคอนเทนต์ในเวทีวันนั้นนะคะ เหตุการณ์วันนั้นคือทุกคนมาจากลุ่มน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ลุ่มน้ำที่อยู่ทางฝั่ง อี ซี ภาคเหนือภาคอีสาน ทุกคนขัดแย้งกันเยอะเพราะความเห็นไม่ตรงกัน แต่ในเวทีนั้นมันมีเป้าหมายเดียวกัน เขาถามคำถามว่าอะไรที่จะทำให้เราใช้ประโยชน์เรื่องน้ำได้ทัดเทียม แล้วก็ใช้ประโยชน์เรื่องน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าทุกคนมีเป้าหมาย ใช้น้ำร่วมกันอย่างไร หมายความว่าเป้าหมายของเขาก็คือเราอยากมีน้ำกินน้ำใช้ที่เหมือนกัน แต่ต้องได้อย่างเท่าเทียม มันก็เลยออกมาเป็น solution นะคะทำข่าวก็ต้องมี solution ให้เขาด้วยนะคะ มีฉากทัศน์มี solution มันจะได้เอาชุดข้อมูลนี้ค่ะ ไปต่อยอด อันนี้ทำงานร่วมกับสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะคะ เขาทำเรื่องนี้ด้วย เราจัดเวทีด้วย รวมผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดเนี่ยค่ะ มาร่วมกัน พอมาร่วมกันแล้วทุกคนก็มาหาทางออกร่วมกัน กลายเป็นชุดนี้ขึ้นมานะคะอ่ะค่ะ เราทำเรื่องฝุ่นด้วยนะคะ อาจจะไปเร็วๆ แล้วก็อันนี้นิตยาเน้นเรื่องภัยพิบัตินะคะ นี่ก็เป็นเรื่องภัยพิบัติหลังภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่เชียงรายนะคะ เราก็ทำทำแล้วก็ได้ชุดคำตอบมาจากหลากหลายคนนะคะ ชุดคำตอบเหล่านี้มีในออนไลน์ค่ะ
นี่คือธัญรสเลย ใช่ครับ เลยที่ทำคดีบ้านทุ่งนา
อ่ะค่ะ นี่คือเราถอดสมการทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลือกข้อเสนออ่ะเดี๋ยวพี่ๆลองลองลองถ่ายรูปไว้ก็ได้นะคะ ใครอยากได้คอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติหรือคอนเทนต์อื่นๆ ใน Policy Watch เรามีเรื่องนโยบาย ใน The Active เรามีข่าวที่หลากหลายที่เกี่ยวกับสังคมเป็นกลางค่ะ อันนี้สามารถอันนี้ถ่ายไปก่อนแล้วก็ไปโหลดกันนะคะ
ใช่ใช่ครับเออ คือผมเป็นคนของตลอด
ได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยว
แล้วทีมงานนี่ก็จะรุ่นพวกอาสมัยก่อน แล้วก็
ท่านไปดูได้เลยค่ะ อยากได้คอนเทนต์ไหนสอยได้เลยค่ะ
พวกอาศิระ แต่ที่ผมเช่าสำนักงานอาจารย์ขโมยแต่ของศิระ
ขออนุญาต กดสไลด์นะคะ เรียบร้อยไหมคะ เอาละค่ะ
ขาย
วิธีการทำ ก่อนที่เราจะลงมือทำประเด็นอะไรก็ตามเนี่ย เวลาเราจะใส่เทคนิคใส่อะไรลงไปนะคะ เราต้องมีแผนก่อน มีมีไอเดียว่าสมมติทำโปรเจกต์นั้นๆ เรื่องนั้นๆ สาเหตุน้ำท่วมเชียงราย ที่เกิดขึ้นรอบที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มันมีคำถามหนึ่ง ที่คนอยากรู้คือ เอ้า เมื่อภัยพิบัติมันก็จะมาอยู่แล้วทุกปีแบบเนี้ย แล้วการเตือนภัยของภาครัฐก็ไม่ได้แม่น เรามานั่งเดากันเอง พื้นที่หมู่บ้านก็นั่งเดากันเอง สื่อมวลชนควรมีบทบาทอะไร เนี่ยแหละค่ะ ในฐานะที่เราเป็นสื่อเชิงสร้างสรรค์เนี่ย เราต้องกระโดดงับเรื่องนี้เลยค่ะ การเตือนภัยพิบัติล่วงหน้า ช่วยเหลือทันเหตุการณ์ และก็สร้างประสานความร่วมมือ เพราะตอนนี้เนี่ยเวลาเราจะเตือนภัยล่วงหน้า เราก็ต้องอาศัยข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาใช่ไหมคะ อาศัยจากหลายหน่วยงานเขาก็มีต่างคนต่างอยากประกาศของตัวเอง อยากมีคอนเทนต์ของตัวเอง แต่ตอนนี้บ้านเราอะขาดใครรู้ไหมคะ ขาดคนวิเคราะห์ข้อมูลด้านน้ำ ไม่มีใครมานั่งรวมข้อมูลด้านน้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่ไหนและวิเคราะห์ให้เรา แต่โชคดีว่าเรามีสทนชค่ะ สทนชเพิ่งเริ่มเกิดมามีพรบน้ำเพิ่มขึ้นมานะคะ แต่เขาก็ทำได้ในระดับหนึ่งก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าเขาก็ประชุมร่วมแล้วก็เตือนออกมาเป็นฉบับเดียว แต่มันยังไม่พอค่ะ เพราะเขาเตือนรายจังหวัดเขาไม่ได้เตือนลงลึกถึงท้องถิ่น เพราะว่าบ้านเรามันมีปัญหาเรื่องของกลไกท้องถิ่นกับกลไกของรัฐการเชื่อมต่อตรงนี้ข้อมูลท้องถิ่นนะคะบางทีมีมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับรัฐ ขณะที่รัฐเนี่ยออกนโยบายมากมายเลยนะคะ ออกนโยบายมากมาย แต่พอมาใช้กับท้องถิ่นมันบริบทต่างกัน ดังนั้นแล้วนะคะ การสร้างความเข้มแข็งที่จะสร้างให้ประชาชนนะคะ มีการรับรู้เรื่องภัยพิบัติที่ดี ก็คือต้องสร้างคอนเทนต์ข้อมูลในท้องถิ่นของท่าน ตอนนี้มีนักวิจัยพยายามวิจัยนะคะ แบบท่านมาจากน่าน ท่านมาจากเชียงใหม่ เชียงราย ท่านมาจากที่ไหน ถ้าท่านมีคอนเทนต์ข้อมูลท่านอยู่ในตัวแล้วนะคะ สามารถเชื่อมเข้ากับจังหวัด แล้วก็สามารถใช้ข้อมูลของจังหวัดนะคะ แล้วก็มาเชื่อมต่อเป็นเชื่อมมาที่เพจเรานะคะ แล้วก็กระจายการเตือนภัยได้ แต่ว่าชุดข้อมูลเราก็ต้องอ้างอิงจากหน่วยงานรัฐ แล้วก็วิเคราะห์จากนักวิเคราะห์ด้วยนะคะ ข้อมูลเราจะแพร่หลาย แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ อันนี้เรื่องความถูกต้องด้วยนะคะ อ่ะ ตอนที่นิตยาทำ สมมุติทำโปรเจกต์นี้ตั้งเลยว่าใครจะทำอะไร นะคะ เราจะทำเรื่องอะไรบ้าง สมมุติว่าสมมุติว่าหน้านี้น้ำมา เราจะทำเตือนภัยเชื่อมโยงข้อมูลหาทางออกสู่ข้อเสนอ จะมีรายงานสด จะมีเชื่อมโยง อันนี้คือทำวางแผนทั้งหมดนะคะ วางแผนทั้งหมดว่าใครจะทำอะไร เข้าใจว่าเป็นองค์กรที่ท่านอาจจะนึกว่าโอเค องค์กรใหญ่ทำได้ แต่แผนแบบนี้ท่านสามารถประยุกต์ได้นะคะ ในชุมชนท้องถิ่นของท่านเอง แล้วก็เลือกสักประเด็นหนึ่งนะคะนำมาวางแผนแล้วก็ทำชุดข้อมูลนั้นๆให้มันเป็นเรื่องที่คนอยากรู้นะคะ แล้วก็กระจายข้อมูลไปนะคะ ยกตัวอย่างการเตือนภัยล่วงหน้า ยังไม่มีใครคำนวณให้เราค่ะว่าตอนที่แม่น้ำสายที่ท่วมรอบนั้นนะคะ มันจะมาเท่าไหร่ เพราะมันท่วมหนักเหลือเกิน ตอนนี้สังคมไม่มีทางออก เพราะไม่มีใครรวมข้อมูล เราก็เลยไปคุยกับนักวิชาการ แล้วออกมาให้น้องออกแบบเป็นกราฟิกชุดนี้ขึ้นมา ว่าที่เหลือในเมียนมาน้ำคงค้างอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย ล้านนะ แปลว่าตอนนี้ท่านท่วมอยู่ประมาณสักห้าสิบเซน และอีก เจ็ดร้อย ล้านกำลังมา เรื่องนี้เราต้องรู้ก่อนไหมคะ เราต้องรู้ก่อน เพราะว่าฉันจะยกของขึ้นสู่ที่สูงก่อนว่าจะ สาม เมตร ห้า เมตร หก เมตร หรือฉันจะออกไปอยู่ที่อื่นเลย อันนี้คือคอนเทนต์สำคัญนะคะ ที่คนอยากรู้ถูกแชร์กันมากเลยค่ะ คอนเทนต์นี้ แต่ก็มีเสียงตอบกลับมาว่าสร้างความตื่นตระหนก อันนี้ก็เป็นพี่ๆสื่อก็คงจะเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ สื่อสร้างความตื่นตระหนกทำให้สังคมกลัว แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นประชาชนเราสร้างความตื่นตระหนก แต่สังคมเชื่อเรา สมมุติเชื่อเรา แล้วออกไปแล้วมันเกิดเหตุการณ์จริงเรารอดไหมคะ เรารอดนะคะ แต่ว่าการสร้างความตื่นตระหนกเราก็ต้องมีข้อมูลอ้างอิงเขาค่ะ เราก็ต้องเลือกเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลเขายังเตือนไม่แม่น มันก็ต้องเลือกทำอะค่ะ มันต้องเลือกมีอะไรทำได้ก่อนก็ต้องทำได้ก่อนนะคะ แต่อย่างน้อยๆนะคะ ชุดข้อมูลทุกอย่างนะคะ ต้องครบและพร้อมนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ข้อมูลอะไรลงไป พี่ๆก็ไปออกแบบได้เลย อันนี้แค่จะเล่าให้ฟังว่าต่อจากนี้ไปพี่ๆคะ เราอะเราจะมองแค่ในประเทศไทยใช่ไหมคะ ว่าเวลาเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติเนี่ยมองประเทศไทยว่าเออน้ำท่วมตรงนั้นน้ำท่วมตรงนี้ แต่พี่ๆคะมันเปลี่ยนไปคืออะไร ใกล้ประเทศไทยทุกอย่างมันเกิดพร้อมกันหมดตอนปีที่แล้ว ที่พม่าก็น้ำท่วมภูเก็ตก็น้ำท่วมลาวก็น้ำท่วมมาเลเซียก็น้ำท่วมญี่ปุ่นก็น้ำท่วม เหตุการณ์นี้เราต้องคุยกันทั้งโลกค่ะ มันไม่ได้คุยกันแค่ในประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ ชุดกราฟิกแบบนี้ท่านก็สามารถทำได้นะคะ เอาละค่ะ พอถึงเวลานี้ท่านอาจจะเคยเห็นภาพกราฟิกนี้นะคะ มีใครเคยเห็นบ้างแล้วคะของ ไอ พี ซี ซี นะคะ ชุดนี้จะบอกว่าแนวโน้มของอุณหภูมิเฉลี่ยโลกนะคะ ข้อมูลนี้เป็นของนานาชาตินะคะ แล้วก็ที่เขาทำคณะกรรมการระหว่างประเทศที่ดูเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มันจะสะท้อนให้เห็นว่าเส้นสีสีแดงๆเนี่ยก็คือความเข้มข้นของแนวโน้มของอุณหภูมิเฉลี่ยที่มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ต่อจากนี้ไปอะสมมุติว่า ปีคนที่เกิดในปี สองพันยี่สิบ ห้า ขวบ ห้า ขวบต่อจากนี้ เขาจะโดนหนักสุดค่ะ เนี่ยค่ะ พอมาจนถึงปี สองพันเก้าสิบ ความเข้มค่ะ ของความรุนแรงของโลกร้อนมันจะเพิ่มขึ้น ความถี่ของภัยพิบัติมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ พี่ๆอยู่ที่ปีไหนคะ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เราเดินมาตรงไหนแล้วคะ ท่านจะเจอเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของเด็กๆที่กำลังจะเกิดใหม่นะ ท่านอยู่ช่วงอายุไหนคะ ท่านลองประเมินดู คอนเทนต์เรื่องภัยพิบัติเป็นคอนเทนต์ที่คนสนใจค่ะ ก็เลยเชียร์ว่าถ้าคอนเทนต์นี้ช่วยกันทำเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เห็นไหมคะ เพราะว่าเราเจอภัยต่างๆ อ่ะ ประเทศไทยอะค่ะ ก็คือน้ำท่วมมากที่สุดนะคะ Earthquake ก็คือแผ่นดินไหวก็มีมีอยู่บ้างบางครั้งนะคะ ก็คือเหมือนที่เราเคยเจอ แล้วก็ภัยอื่นๆ แลนด์สไลด์ พายุลม ภัยแล้งนะคะ แต่เราจะเจอเรื่องนี้มากที่สุดในแต่ละปี เตรียมพร้อมรับมือไว้เลยค่ะ เอาละค่ะ ปุ๋ยจะเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เราคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ประมาณนี้แล้วเนี่ย เวลาเราทำเวทีทำเวทีทุกอย่างที่มีส่วนร่วม มันมีเวทีหนึ่งคือเวทีน้ำนี่แหละค่ะ ที่เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนต้น การทำ Data Set แบบนี้นะคะ มันก็จะสามารถช่วยท่านได้เหมือนกันค่ะ เราพยายามที่จะชี้ให้รัฐบาลรู้ว่า ตอนนี้ภาคเกษตรกรรมใช้น้ำมากเท่าไหร่ อุปโภคต้องการเท่าไหร่ อุตสาหกรรมต้องการเท่าไหร่ ถ้าท่านเห็นข้อมูลชุดนี้แล้ว แล้วรัฐบาลเลือกเลือกเศรษฐกิจ อันนี้หมายถึงว่าหมดเวลา <laughs> สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ท่านให้ถึงครึ่งใช่ไหมคะ ค่ะ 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 ขออนุญาตนะคะท่าน อ่า Data แบบนี้ มันจะทำให้มัดตัวคนออกนโยบาย เช่น ฉันจะมุ่งเป้าเศรษฐกิจ น้ำต้องไปที่อุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่ ฉันจะพุ่งเป้าแจกเงินภาคเกษตร น้ำต้องพุ่งเป้าไปที่ภาคเกษตร ฉันจะพุ่งเป้าไปที่ภาคอุปโภคบริโภคนี้คือไม่ให้ขาดอยู่แล้วนะคะ แต่สมมุติเวลาเขาแจกเงินเกษตรกรนะคะ <laughs> แจกเงินเกษตรกร ไร่ละพัน ไร่ละอย่างอื่นเป็นการช่วยใช่ไหมคะ ช่วยเป็นการดีต่อเกษตรกร เพราะเกษตรกรก็มีหนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่ามองภาพใหญ่ในระยะยาว หมายความว่า เอ่อ ถ้าช่วยอย่างนี้ต่อไป ชาวนาก็บอกว่า เออ เดี๋ยวรัฐบาลก็ช่วย แล้วเมื่อไหร่จะพัฒนา ที ดี ไอ บอกว่าการช่วยเหลือเกษตรกรต้องช่วยแบบมีเหตุมีผล และช่วยให้เขาอ่ะยืนหยัดขึ้นมาได้นะคะ ก็คือยืนหยัดขึ้นมาช่วยเหลือตัวเอง ทำนู่นทำนี่เพิ่มเข้ามา ไม่ใช่แค่รอช่วยเหลือ อันนี้จะทำให้ประเทศเรามีการพัฒนา แล้วก็ ตอนนี้ ชาวนาถูกกล่าวหาว่าใช้น้ำมากค่ะ ใช้น้ำมากจริงหรือเปล่า ก็ไม่รู้เนาะ หนูก็ว่า เขาก็บอกว่าสัดส่วนของชาวนาที่ใช้น้ำเนี่ยเยอะอยู่เขาก่อนหน้านั้นมันจะมีประเด็นเรื่องการเก็บเงินค่าน้ำนะคะ แต่ว่า เกษตรกรเขายังยกไว้อยู่นะคะ ข้อมูลชุดนี้ค่ะ ตัวนิตยาเองเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่อ่านข่าวหน้าจออย่างเดียวนะคะ เป็นคนที่คิดว่าถ้าเรายังอยู่หน้าจออย่างเดียว แล้วไม่ลงลึกไปในพื้นที่เราจะไม่รู้ความจริง เวลาพูดหน้าจอทีวีเนี่ย เราก็ ต้องมีข้อมูลที่ชัด แล้วก็พูดคุยกับเขาจริงๆ การทำข่าวแบบเชิงลึกอะค่ะ มัน มันจะทำให้เราสื่อออกมาจากสายตา ก็เลยไปดูแนวทางการจัดการน้ำของแต่ละที่ เนี่ยค่ะ เวทีวันนั้นที่เราเอาดึงทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ทุกคนเลยมาจากหลากหลายกลุ่ม โรงแรม เกษตรกร แล้วก็คนที่ใช้น้ำทั้งหมดในประเทศที่เป็นตัวแทนแล้วก็นักวิจัย ร่วมกันคิดร่วมกันสู้นะคะ แล้วก็ทำ ทำเป็น จัดเวทีขึ้นมานะคะ แล้วก็ออกแบบมาเป็นข้อเสนอ ว่าจะต้องทำยังไงต่ออนาคตบ้านเรา กำจัดจุดอ่อนนโยบายน้ำ รัฐบาล แต่ผลลัพธ์ที่ได้ กลายเป็นว่าชุดข้อมูลวัน วันนี้ ขออนุญาตนะคะ เหมือนจะให้จบละ ขอขยับให้หน่อยได้ไหมคะ หรือว่า ทันหมดหรือเปล่าคะ ขยับอีกสองสไลด์ค่ะ ขออนุญาตนะคะ สไลด์บน สไลด์หนึ่งนะคะ ค่ะ เวทีที่ได้ในวันนั้นจากการทำชุดข้อมูลของสื่อมวลชนร่วมกับทุกคน การทำงานร่วมกันกับคนอื่นนะคะ กลายเป็นว่า ข้อเสนอเชิงนโยบายถูกจัดทำเป็น เอ่อ เป็นเล่มขึ้นมา แล้วอยู่ๆรองนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ เอาข้อเสนอเชิงนโยบายที่เราทำวันนั้น กับข้อมูลนักวิจัยที่มาสรุปเป็นเล่ม แล้วก็บอกว่า เอ็ม โอ ยู ละเราจะทำแนวทางการบริหารจัดการน้ำ เพราะทุกภาคส่วนมาร่วมกันในวันนั้น แล้วมันเป็นเสียงเสียงหนึ่งที่จะทำต่อนะคะ ขออนุญาตเลื่อนอีกสไลด์นะคะ เนี่ยค่ะ หนังสือเล่มนั้นเป็นเล่มนี้ค่ะ ที่ออกมา เนี่ยค่ะ เล่มนี้ เล่มนี้ชุดข้อมูล Data ที่ออกมาทั้งหมดนะคะ เป็นเล่มนี้ พอเป็นเล่มนี้เสร็จ กลายเป็นว่า กลายเป็นว่ารองนายกนักวิจัย แต่ละหน่วยแต่ละกรมจับมือกัน ใช้บางส่วนของงานข้อมูลงานวิจัย และอ้างอิงเวทีการจัดการน้ำที่สร้างการมีส่วนร่วม ถูกนำไปใช้ได้จริงในประมาณเกือบสิบจังหวัด บทสรุปข้อนี้แค่นิตยาอยากจะบอกว่า เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ในข่าวหนึ่งๆ การที่เรามีผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน และถูกนำไปใช้ได้จริงแบบเนี้ย มันอิ่มใจมากกว่าได้เงิน และมันช่วยคนในหลายตำบล จากความคิดของเวทีนั้นที่เขานำไปใช้ ก็เลยอยากจะบอกพี่ๆตอนสรุปทิ้งท้ายด้วยนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเรานะคะทำข้อมูลทุกอย่างพร้อมสื่อสารออกมา แล้วก็ดึงจิตดึงใจที่คนต้องการออกมานะคะ แล้วข้อมูลของเราเนี่ยมันถูกหยิบจับไปใช้ คือท่านอาจจะไม่ได้ทำเวทีก็ได้ ท่านอาจจะแบบช่วยขยับในประเด็นหนึ่งๆที่ไปพูดไปคุยไปกระทุ้งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนในพื้นที่คนในท้องถิ่นช่วยกัน แต่มันออกมาเป็นผลลัพธ์ที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเอง เรื่องนี้แหละค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าจะเป็น Impact แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคม คือนิตยาก็อยากฝากไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญอยากจะให้หลายๆคนนะคะ ลองนึกดูนะคะว่าคอนเทนต์ข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะคะ การที่เราจะออกแบบเนี่ยจะมาทำออกแบบอย่างนี้ฉันใช้ เอ ไอ ก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา แต่ว่าใช้อย่างถูกจุดแล้วก็แยกชุดออกมานะคะ มันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ดี แต่อย่างน้อยๆทิ้งท้ายนะคะ ถ้าท่านเป็นสื่อมวลชน ท่านลองหาตัวตนของท่าน และมีบทบาทในแพลตฟอร์มของท่านที่เก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ท่านจะไปรอดในสื่อในอนาคต ถ้าเราเป็นสื่อที่เราเก่งหลายๆเรื่อง แต่ว่ามันไม่สร้างความจดจำคนนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว ท่านไปจุดนั้น แล้วท่านก็จะเป็นที่จดจำและสื่อของท่านจะยังอยู่กับสังคมไทยตลอดไป ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ อาจารย์นิตยาครีเอทีฟ